ปลายทางสายน้ำทองคำลำปลายมาศณปลายทางของสายน้ำที่ซึ่งความทรงจำไหลรินมารวมกัน หากคุณลองหลับตาแล้วปล่อยใจให้ล่องลอยไปตามกระแสธาร คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบจากอดีตของดินแดนที่ชื่อว่าลำปลายมาศชื่อที่งดงามราวกับบทกวีนี้ไม่ได้ถูกตั้งขึ้นเพียงเพราะความไพเราะแต่มาศนั้นหมายถึงทองคำและลำปลายมาศคือจุดบรรจบ คือปลายทางของสายน้ำแห่งทอง สายธารที่รอนแรมเดินทางไกล จากยอดเขาใหญ่ผ่านป่าดงดิบ ไหลหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมานับไม่ถ้วน ก่อนจะนำพาความอุดมสมบูรณ์ดั่งทองคำมามอบให้แก่ผืนดินแห่งนี้ ย้อนกลับไปในวันที่เสียงหวีดรถไฟยังไม่เคยดังก้อง ที่นี่เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ นามว่าบ้านหนองยาง วิถีชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ใต้ร่มเงาของธรรมชาติ จนกระทั่งรางเหล็กทอดตัวยาวพาดผ่านนำพาความเจริญจากนครราชสีมา สู่ปลายทางอุบลราชธานี สถานีหนองยางจึงถือกำเนิดขึ้น เปลี่ยนหมู่บ้านเงียบสงบให้กลายเป็นชุมชนที่มีชีวิตชีวา วันนี้แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนชื่อเรียกขานจากกิ่งอำเภอ สู่อำเภอลำปลายมาศแต่จิตวิญญาณของสายน้ำยังคงซึมซ่านอยู่ในทุกลมหายใจ สะท้อนผ่านลวดลายวิจิตรบรรจงบนผืนผ้าไหม มัดหมี่ที่ถักทอด้วยความรัก ซ่อนอยู่ในความละเอียดอ่อนของงานจักสานที่สืบสานภูมิปัญญา และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของไข่เค็มพอกดิน และความหวานหอมของแคนตาลูปลำปลายมาศจึงไม่ใช่เพียงชื่ออำเภอ แต่มันคือเรื่องราวของการเดินทางของสายน้ำและของผู้คนที่แม้จะอยู่ไกลสุดสายธาร แต่คุณค่าดั่งทองคำนั้นไม่เคยจางหาย ไม่ว่าคุณจะจากบ้านไปไกลเพียงใด สายน้ำแห่งทองสายนี้จะยังคงรอคอยให้คุณกลับมาบ้านเสมอ เรื่องราวจากก้นบึ้งหัวใจของแผ่นดินเรา BuriRam WORLD มหานครอีสานใต้สเราะกล่าวออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออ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 